กี่ปี
ในงานแสดงเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็เจอกันไปแล้ว
เรื่องล่าสุดที่เล่นด้วยกัน ก็พี่นาคสามไหมใช่ไหม
เออ
ใช่ใช่ก็สองปี
น่าจะใช่ สองประมาณสองสองปีกว่าได้ครับ ก็แต่จริงๆก็ไม่ได้รู้สึกห่างหายไปไหนนะเพราะว่าก็มีโอกาสได้เจอได้ร่วมงาน อีเวนต์บ้างหรืองานนู่นนั่นนี่กันอยู่เรื่อยๆเหมือนเดิม
แล้วทำไมตอนที่พี่นาคสามตอนจะไปตายอ่ะเป็นไงบ้างเขาวางให้มันเป็นต่อภาคสี่หรือเป็นอะไร
คือตอนนั้นเหมือน พี่มาเนี่ยเขาถ่ายถ่ายกันไปแล้วแหละแล้วพี่ไมค์ก็เลยโทรมาบอกว่าแปนอยากได้แปนมารับเชิญบอกได้ครับเป็นยังไงครับบอกว่ามาตอนจบเลยแล้วบอกว่าแล้วเจอกัน
พูดคำเดียวทั้งเรื่อง
คำเดียวเลยทั้งเรื่องบอกอุ้ยได้ครับพี่ไปสนุกก็เลยไม่ไม่ได้คิดด้วยว่าจะมีสี่หรือว่ายังไงต่อก็ไปไปสนุกตอนนั้นไปแค่นั้นเลยแล้วก็ พอช่วงสามสี่เดือนที่ผ่านมาก็บอกเอ้ยพี่กำลังทำพี่มาสี่นะ ก็เลยรู้สึกว่าแบบตื่นเต้นครับผมแล้วก็ด้วยบทมันท้าทายหลายๆอย่าง
แต่แต่ว่าตอนนั้น dialogue ที่พูดคือไม่ได้คิดว่าจะเราจะได้มาเล่นด้วยซ้ำ
ไม่ได้คิดครับผมตอนนั้นกำลังในหัวมันคิดอย่างเดียวคืออย่าพูดผิด
เออ
แล้วแล้วเจอกันนี่นะ
ใช่ครับผม
เก่งมากห้องห้องห้องทั้งคืนเลย
เก่งห้องห้องทั้งวันนะครับตั้งแต่ถึงโลเราเจอกันเราเจอกัน
ได้พูดประมาณตีสอง
แล้วเจอกันปิดกล้อง
ปิด
ถูกต้องครับ
ใช่
แต่ว่าพี่มีนก็รู้อยู่แล้วว่าแฟนจะมาตั้งแต่สองปีที่แล้ว
ใช่ ใช่ใช่ใช่ก็พี่ไมค์มาปรึกษาแล้วก็ชวนมาแล้วก็ให้ช่วยคิดว่าจะทำยังไงตอนแรกบอกเราไปเกาหลีกันเลยไหมหรือเราจะถ่ายที่ไทยถ่ายในในกรุงเทพเออพี่นาคแบบไปหลอกบนเครื่องไหมอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายก็นะไม่ได้ไปอะแล้วก็มาจากที่อ่านในบทก็น่าจะแบบ
ไม่ได้ไป
ตะลุยบุกป่าฝ่าดงเหมือนเดิมแล้วก็มี part ที่แบบ จมน้ำอะไรอย่างนี้ด้วยนะมีแบบว่าขึ้นเออลงน้ำไปนู่นไปนั่นไปนี่ก็เป็นอีกภาคที่น่าจะผจญภัยเต็มที่ครับ
ไม่งั้นถามถึงความสัมพันธ์ตัวละครเราเพราะตอนจบมันเป็นคู่กันตั้งแต่ชาติที่แล้ว
ความสัมพันธ์ตัวละคร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอนึกเอาเท่าที่เล่าได้ก่อนนะก็
แล้วเหมือนพี่ไม้ไม่อยู่
<laughs> เอางี้แล้วกันก็คือเป็นตัวละครที่มันมีมีกรรมผูกกันนี่แหละแต่ว่าจะเป็นกรรมในรูปแบบไหนและจะต้อง
อ่า
แก้ไขหรือจะต้องช่วยกันไปยังไงหรือจะมีผลยังไงกับเส้นเรื่องเนี่ยเดี๋ยวต้องไปรอดูเพราะว่าอย่างตัวละคร ภาคเนี้ยมันมาเล่าเรื่องของโทมินจุนเป็นหลักใช่ไหมแล้วส่วนของ พี่แปนที่เข้ามาเนี่ย ยังพูดชื่อตัวละครไม่ได้เลยมั้งใช่ไหมไม่แน่ใจ
ตอนนี้คือไม่รู้เลยว่าตัวแปรเนี่ยพูดอะไรได้บ้าง
เออเอาเป็นว่ามันมันแบบค่อนข้างมีความลับค่อนข้างเยอะมากในใน
ใช่ใช่
part นี้แล้วก็แต่ว่าเป็น character ที่ท้าทายแบบผมอ่านบทเสร็จอะผมไลน์ไปหาแฟนบอกว่า
ใช่
เฮ้ยเรื่องนี้ต้องเอาแล้วนะภาคนี้แบบมาแน่อะไรเงี้ยเออเอาให้อยู่นะ
ก็เลยตอบไปว่าฝากด้วยนะครับ
แต่แฟนแต่แฟน แต่แฟนมีบทพูดแล้วใช่ไหม
มีบทพูดแล้ว
ไม่
แล้ว
ครับผม
มาเจอกัน
เจอกัน
เอาอีกแล้วเหรอเจออีกแล้ว
เออน่าจะเพิ่มมาอีก dialogue หนึ่งครับผม
ว่า
ครับ
แล้วเจอกัน
แล้วเจอกัน
แล้วเจอกันครับ
แก
ครับ
เออ
ผมว่ามันก็ท้าทายพอสมควรครับผม
พอเรื่องนี้เป็นเป็นภาคสี่แล้วเรากดดันขนาดไหนเพราะว่าแต่ละภาคอ่ะเขาก็ดังเปรี้ยงทุกภาคเลย
ตอนแรกไม่กดดันหรอกครับผมพอได้คำถามนี้ไปเริ่มกดดันละ
เริ่มคิดละ
ก็ยังไงก็ต้องฝากทุกคนนะครับช่วยกันอุดหนุนด้วยนะฮะรับรองว่าสนุกแน่นอนผมว่าตั้งแต่อ่านบทมามันครบทุกรสจริงๆ part เฮฮาก็เฮฮาไปเลย ไอ้บทจะเครียดก็เครียดน่ากลัวก็น่ากลัวไปเลยผมว่าน่ากลัวสุดเลย รอบนี้ใช่ครับ
ใช่ใช่
แล้วอย่างมีนรู้สึกไงบ้างเราเล่นมาตั้งแต่ภาค
ต่อใช่ครับ ก็ผมว่าตัวละครมันก็ โตขึ้นแล้วก็ได้เจออะไรมากขึ้นแล้วภาคนี้ก็ กลายมาเป็นหนึ่งในเส้นเรื่องหลักที่แบบ ปมปัญหาต่างๆเกี่ยวกับตัวโทมินจุนนะเนาะก็มีความกดดันอยู่ประมาณนึงครับด้วยด้วยหลายๆอย่างด้วยแล้วก็ภาคนี้เนี่ยเปลี่ยนทีมเขียนบทใหม่ ก็พออ่านแล้วก็เออมีมิติ ที่แบบน่าสนใจมากๆใน character โทมินจุนอะไรเงี้ยที่เราต้องไปแบบ ทำการบ้านเยอะพอสมควร
รู้สึกรายการกลับมาทำให้แฟนคลับที่เขารักเราเออมีตามว่าอ้าว
มีแฟนมาอีกแล้ว come back come
ในที่สุดก็มี
เออ
back
มีวันนี้ที่รอคอย
คือความจริงเราก็คิดถึงแฟนคลับเหมือนกันใช่ครับผมแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะ
ใช่ใช่ครับ
ทำออกมาให้ดีที่สุดครับผมให้สมกับที่เขาตั้งตารอ
เออก็หวังหวังว่าผลงานชิ้นนี้จะทำให้แฟนๆมีนแฟนที่แบบเคยรู้จักกันมาชื่นชอบกันอะไรเงี้ยได้แบบกลับมานึกถึงแบบความสนุกครั้งที่แบบเราแบบสนิทกันก็สนิทกันอยู่ครั้งที่เราร่วมงานด้วยกันบ่อยๆอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
เขามีคอมเมนต์ยังไงบ้างพอรู้ว่าเราจะกลับมาร่วมงานกันครั้ง
ก็รอเนาะก็รอแล้วก็อยากรู้ว่าเรื่องเราจะเป็นยังไงจะแบบว่า ดีการเกลียดกันรักกันยังไงอะไรอย่างงี้เดาพล็อตกันไปต่างๆนานา
ใช่
แสดงว่าใน part การทำงานคือไม่ต้องปรับจูนกันเลย
ก็ถ้าด้วยตัวเรื่องตัวบทก็อาจจะมีมีบ้างนิดหน่อยใช่ครับ
อืม อ่าอ่าด้วย character อะไรเงี้ยฮะต้องมีการปรับจูนแต่ว่าก็ไป เข้าคลาส acting ด้วยกันมาแล้ว
ใช่ครับ
ก็หวังว่าจะแบบทำให้ทุกคนแบบเชื่อในตัวละครได้
มันง่ายกว่าซีรีส์ไหมแฟนตอนที่ร่วมงานกับมีน
เอ
หรือว่ามันมีความยากง่าย
อ ผมว่าเรื่องนี้มันมันแตกต่างออกไปจากที่เคยรับมาตลอดครับผมมันมีทั้งความกดดันความท้าทายแล้วก็อะไรแปลกใหม่หลายๆอย่างถาโถมเข้ามาเต็มไปหมดครับผมก็รู้สึกว่าต้องเตรียมตัวให้พร้อมแล้วก็ลุยกับมันไปพร้อมๆกันนี่แหละครับผมผมเชื่อว่าแฟนคลับหลายๆคนบางบางส่วนอาจจะแบบ ได้ลองจิ้นในมุมมองอื่นดู
เออจิ้นแบบมีกรรม
ใช่ครับผม ใช่ครับ
ที่ยังไงวะ
มีกรรมจะต้องผูก
จิ้นแบบมีกรรม
ใช่ครับมีมีกรรมแบบผูกกันก็เลยแบบจิ้นกันอะไรประมาณนี้
กรรมกันไง
จิ้นแบบมีกรรม
จิ้นแบบมีกรรมเหมือนว่า
เออจริงๆเรื่องที่มีนเป็นเราเป็นรุ่นพี่ในเรื่องนี้เรามีฝากแจ้งอะไรให้
โอ้โห
แฟนทราบบ้างว่าต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
เออเออเออ
ก็ก็คุยคุยกันเนาะแล้วก็ก็อย่างที่บอกว่าพอเราอ่านบทปุ๊บเรารู้สึกว่าโอ้ภาคนี้แบบ มันมันได้อ่ะบอกพี่แปนต้องต้องเอาเลยนะ
มันมาไหมมันมาไหม
มันมาจริงอันเนี้ยมันแบบพี่แปนก็แบบว่าเออก็แบบเราก็พยายามช่วยให้ ช่วยพัฒนาตัวละครไปด้วยกันนะครับก็แนะนำการแชร์กันว่าเออแบบนี้ไหมแบบนี้ไหมอะไรเงี้ยหวังว่าแบบมันจะเป็น character ที่ยอดเยี่ยมแล้วก็เป็นอีกหนึ่ง character หนึ่งที่แบบพี่แปนจะทำให้ทุกคนแบบจดจำได้อะไรเงี้ย
อามีนแฟนล่าสุดบังเอิญรักครบรอบกี่ปีนะ
สองอาทิตย์ที่แล้วใช่ไหม
ห้าปี
ห้าปีแก่มากแก่มาก
ห้าปีเป็นไงบ้างเออ เธอมันเป็นแบบเทรนด์บุกเบิกสาว
มันเป็นตำนานนะ
รู้สึกว่าก็มีพี่ๆน้องๆนักแสดงหลายๆคนที่แบบลงรูปครบรอบห้าปีอะไรผมมันก็แบบ
ครับ
ระลึกถึงความหลังเหมือนกันว่าแบบ
ใช่
ครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งยังจำได้ไหมอ่ะ
<laughs>
จริงๆจำได้ไหมกับกับบทเป็นเป็นแคนเนอะตอนนี้
จำได้จำได้
จำได้ จำได้ทุกรายละเอียดเลย
อาจารย์ตรงไหนได้ที่ที่ถ้าพูดถึงบทนะ
พูดถึงตินแคนที่ผมจำได้ที่สุดเลยคือแคนตาลูป
เออ
ผมว่าจะจำในมุมมองเขาเป็นคุณชายเย็นชา
เออ
แต่ส่วนใหญ่ผมว่าความสำคัญมันน่าจะอยู่กับ ทางผ่านของมันมากกว่าระยะทางห้าปีเนี้ยว่าแบบเราผ่านอะไรกันมาบ้าง
ใช่
ความทรงจำที่แบบสนุกด้วยกันเฮฮาด้วยกันมันยังแบบเป็นภาพที่ชัดเจนอยู่ในหัวตลอดครับ
ใช่เอออย่างวันนี้มาบวงสรวงพี่นาคก็ยังคุยกันถึงตอนแบบบวงสรวงเปิดรักสองอยู่เล่ย
ใช
อุ้ย
ว่าแบบ ถึงตอนนั้นแบบ
ว่าแบบคนรักคนมาเป็นความสุข
อดหลับอดนอนเหมือนกันเนาะเราก็เออผ่านช่วงชีวิตวัยรุ่นมากันอย่างแบบหนักหนาเหมือนกันนะ
อารมณ์มันต่างกันมาจากวันนั้นแล้ววันเนี้ย
รู้สึกโตขึ้น
เออรู้สึกโตขึ้น
ครับผม
ครับผมมีสติมากขึ้น <laughs> แต่ก็แต่ก็ยังสนุกเหมือนเดิมอยากอยากเอาแบบ
ใช้ชีวิต ใช่ครับผม
passion สมัยการทำงานสมัยก่อนแหละเราก็พยายามแบบทำตัวเองให้แบบ fresh อยู่เสมอ
ทำยังไงให้รีวิวห้าปีผ่านไปแต่ละปี
แฟนรีวิว
ในสายตาผม ผมไม่ค่อยรู้สึกว่ามีนเปลี่ยนครับผม
เออ
อยู่ไม่โตขึ้นเลยอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้น
มันด้วยความที่แบบเราเราไม่ได้ไม่ได้ห่างกันแบบ
เออ
เป็นระยะปีขนาดนั้นเอาจริง เจอไม่เจอมีนไม่เคยเกินเดือนหนึ่ง
อืมส่วนใหญ่ก็
เหมือนจะเจอกันทุกเดือนครับผมแล้วก็มีช่วงเดือนนี้ที่จะเจอกันบ่อยหน่อย
ใช่
จนเริ่มแบบเอ้ยลองเราลองไม่เจอกันบ้างไหม
<laughs> เริ่มเหม็นแล้วเหรอ
ครับผมก็ก็ยังเหมือนเดิมครับผมเพิ่มเติมคือแบบ น้องก็มีความคิดอะไรมากขึ้นกว่าเดิมซึ่งเมื่อก่อนเขาก็เป็น
ไม่มีความคิด
มีแนวคิดผู้ใหญ่อยู่แล้วตอนนี้ก็แบบผู้ใหญ่มากกว่าเดิมแล้วก็แบบเคยมีปรึกษาแบบเฮ้ยพี่แปนช่วงนี้ผมแบบเริ่มติดบ้านแล้วทำงานเสร็จผมก็แบบเริ่มอยากกลับบ้านแล้ว
อืม
ผมเหมือนคนแก่เลยอะไรประมาณนี้ครับผม
เฮ้ย เอออ่ะแล้วมีรีวิวแฟนหน่อย
มีรีวิว
อีกหลังได้ไหม
แฟนเหรอ แฟนนี่ก็เปลี่ยนไปทุกวันนะ
เออ
วันนี้บอกอยากอยู่บ้านพรุ่งนี้ตื่นมาบอกว่าเอ้ยอยากออกไปข้างนอกแล้วอะไรไม่รู้เขาเปลี่ยนเขาทุกวัน
ก็คือเหมือนเดิม
คือเขาเป็นคนแบบนี้เขาเป็นคนแบบว่า ชอบเขาเรียกว่าอะไรดี ชอบความสดใหม่อ่าชอบแบบ เปลี่ยนอยากวันนี้อยากทำนะวันนั้นอยากทำวันนี้อะไรเงี้ยฮะก็เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะแล้วก็ยังเป็นแบบ เออยังเป็นที่ปรึกษาที่แบบมีอะไรเราก็คุยด้วยตลอดมีอะไรก็เป็นคนที่ปรึกษาได้ตลอดเหมือนเดิม
ไม่อยากบอกแฟนคลับไหมคะเขาก็ติดตามเรามาห้าปีแล้วว่าหลัง
ที่เขาเออ เรือจะไปรอบนึงแล้วที่เรือจอดนานมาก
บอกว่ายังไงดีก็ก็ขอบคุณอย่างแรกขอบคุณก่อนต้องแบบขอบคุณนำทุกครั้งแหละว่าที่ยังแบบติดตามกันมาแล้วปีนี้ก็เข้าปีที่ห้าคนอาจจะแบบยาวนานกว่านั้นด้วยซ้ำนะก็ขอบคุณทุกคนมากๆแล้วก็หวังว่าทุกคนจะไม่ผิดหวังกับผลงานชิ้นนี้ของเราครับเพราะเราเต็มที่มากๆแน่นอน
ครับผมก็อย่างที่บอกไปว่าความจริงมีนแฟนมันไม่ได้รู้จักกันมาแค่ห้าปีเรารู้จักกันมาตั้งแต่ไม่ได้ไกลประมาณเจ็ดแปดปีที่แล้วครับผมแล้วก็ความสัมพันธ์ตรงเนี้ย เราไม่เคยผมไม่เคยทะเลาะกับมีเลย สักครั้งหนึ่งก็อยากจะบอกว่าขอบคุณที่เชื่อมั่นในเราสองคนแล้วก็มั่นใจในทุกๆทางที่เราเลือกที่จะเดินครับผมใช่ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
มีอะไรจะถามอะไร